ครับอ่ะทักทาย
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก
ครับ Love Sick 2024 ครับผม
ผมเชนครับ
ผมสกายครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราสองคนในซีรีส์ขมปี ในซีรีส์ขมปี
ก็
ชีวิตจริงก็เหมือนกาแฟครับ
ทำไมอ่ะ
ผม
ตามนั้นเลยครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะพอผ่านความขมมันจะหวานไหม
ผมก็ไม่ต้องดูครับ เอ้ย ผมก็ต้องรอดูครับ เพราะว่า สมมติแบบเคลียร์พ่อเสร็จแล้ว ต่อไปก็อาจจะแบบหวานอะไรอย่างนี้
บอกว่าฟ้าหลังฝนครับ
ฮะ
ฟ้าตันฝนมา
จริงๆรู้ว่าแบบว่าแฟนคลับเราก็เป็นแบบ
ย่อมงดงามเสมอครับ
อ๋อ
วัยนักเรียนกันจริงๆอยากให้แบบ
นี่ spoil แล้วนะ spoil แล้วนะ
ครับผม
เข้าถึงได้ง่าย
แล้วเราเป็นยังไงบ้างกับการที่เล่นของเรามันเป็นซีนกดดันเยอะมากเลย
ปลอบใจคนกดไม่ได้
ซีนเลยนะครับ
ซีนที่แบบกดดันเราแบบกดดันแบบอารมณ์
ตอนถ่ายไม่กดดันนะ
ก็กดดันเหมือนกันนะครับ กดดันกดดันนี่
อ่ะเป็นยังไง
โดยเฉพาะ
ถึงจะไม่ใช่ Final EP แต่ก็มีโอกาสได้เจอพวกเรา
อยู่กับพี่ชีวินครับ
ทำไมคะ
แต่พี่ชีวินแบบ
เหมือนเดิมครับ
ทำให้พวกผมผ่อนคลายแบบบิ้วอารมณ์อะไรประมาณนี้แบบ ให้พวกผมได้ดีมากครับ ดีมาก
ซีนกับพ่อหรือซีนกับเชนอันไหนยากกว่ากัน
พูดถึงนี่ดีกว่าพูดถึงนี่ดีกว่าปีใหม่ทุกคนไปไหนกัน
ๆก็ต้องสนิทกับเชนอยู่แล้วครับ เพราะว่าแบบพ่อผมคือแบบผมไม่ได้สนิทขนาดนั้น
ไปหาแล้วตกเกมพี่รู้แล้วเหรอผมไปไหนกันอ่ะ
แบบไม่ค่อยได้คุยกันอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยน่าจะแบบเพราะว่าผมอยู่กับมันมาก่อนแล้วก็เวิร์กช็อปกับมันมาก่อนอะไรประมาณนี้
ผมก็ไปเที่ยวด้วยกันนี่แหละ
เราต้องแบบว่าหน้าตึงตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วพอแบบว่าจะต้องมาแบบซีนหวานอะไรอย่างเงี้ยเราได้ไหม
คนโสดไม่เข้าใจหรอก
อะไรนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นผมหน้ามันตึงมาเองครับแบบ ยิ้มไม่ออกครับยิ้มไม่ออก
อ่า
แต่ว่าเราก็โอเค แล้วเสียงหวานกันเรามีเขินไหม
ก็มันแล้วแต่ซีนครับ
ซีนไหนเขินนะซีนไหนเขิน
ซีนที่เวลามีช่างภาพมาดูเยอะๆครับเขิน
อ่า ครับผม
ไม่เขินกันเองแต่ว่าเขินคนอื่น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เริ่มแบบเริ่มชินกับกล้องเยอะๆยัง
ก็ชิน
ชินแล้วครับตอนนี้น่าจะมีสัก
ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ แต่ก็ยังแบบ
แสดงว่าหวานออกสื่อได้
ก็ต้องรอติดตามครับผม
คริสต์มาสนี้
รอติดตามครับผม
อยากได้อะไร
รอติดตามครับรอติดตาม
ถ้าผมเป็นซานต้าพี่อยากได้อะไร
มีแบบว่าซีซั่นสองต่อ
อยากได้ผมเหรอ
เราอยากมีภาคสองต่อใช่ป่ะซีซั่นสองต่อเราอยากให้เราสองคนเป็นยังไง เชียร์ให้หวานมาก เราสองคนน่ะ
ก็อาจจะหวานครับไม่ก็เส้นสองผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงแบบมหาลัยหรือว่าอะไรผมยังไม่รู้เหมือนกันเลย
เพราะว่าซีซั่น2เรายังไม่มีแผนทำ
ถ้าเกิดว่ามีเราสองคนอยากให้เราสองคนน่ะ
ก็ ผมไม่ใช่คนเขียนบทผมยังไม่รู้ขนาดนั้น แต่ถ้าอยากให้ผมเป็นแบบไหนก็คงแบบ อยากให้แบบ
แบบเดิม
ให้ แบบหวานขึ้นแล้วก็มีแบบอะไรที่แบบมันดูเข้มข้นขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อาจจะหวานขึ้นไม่ก็ลดสถานะครับต้องดูแล้วแต่ครับ
เออแล้วก็ อ่า
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
ครับผม
ครับผม
แต่จริงๆแล้วว่าเชนนะตอนเชนอยู่รู้ใช่ไหมว่าสกาย กับกีบเนี่ยเขามีแบบว่า คลิปหลุดเยอะมาก
คลิปหลุดอะไรครับ
ไม่มีพี่
คือแบบว่ามีแบบว่าข้างหลังที่หอมหัวมีอะไรพวกนี้เราเห็นแล้วเราเป็นยังไงบ้าง กิจสกาย
เห็นแล้วก็สงสารพี่กิตครับ
ทำไมอะทำไม
ก็พี่กิตเขาดูไม่ค่อยชอบสกายเท่าไหร่ครับ
ไม่เขาเอ็นดู เขาชอบแกล้งกัน
อ๋อ อ๋อ
สกายชอบแกล้งใช่ไหม
ไม่พี่กิตชอบแกล้งผมผมไม่เคยแกล้งพี่กิตเลย
แกล้งเราตรงนี้
ครับผม ครับมีแค่นี้
สาบานต่อหน้ากล้อง
<laughs> ไม่ดีมั้ง
แต่ว่าต่อจากนี้ก็คือเราก็น่าจะแบบว่าได้แบบว่าออกงานอะไรอย่างงี้คู่กับสกายบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับก็ไปไหนก็ไปด้วยกันครับ
ฝากคู่เราหน่อยนะ ฝากคู่เราหน่อยแล้วก็รวมทั้ง MV ด้วย
ครับก็ฝากคู่ผมด้วยนะครับเปิ้มมาวินครับแล้วก็ฝาก MV จีบอยู่รู้ยังด้วยนะครับ
แล้วก็อาจจะมีมี MV ต่อมาก็คือมุมไกลๆครับมันก็ขอฝากทุก MV ของค่าย Love Sick เลยนะครับเอ้ยของค่ายเทีย
ของค่าย
ของค่ายเทีย
ครับแล้วของ Love Sick 2024ด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่เราจองเป็นพระเอก MV ทุก MV เลย เราจองพระเอก MV ทุก MV
ไม่ผมเล่นจีบอยู่รู้ยังกับมุมไกลๆของพี่กิต
โอเคโอเคค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ